สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EASY MATH-TH นะครับ คลิปนี้เราทำแบบฝึกหัด 1.5 นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ข้อ 1 ใหญ่ครับ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใด ข้อ 1 ย่อยครับ 12 เท่ากับ2คูณ6ข้อนี้ผิดไหมครับ ผิดครับ ผิดเพราะอะไรครับ ผิดเพราะ 6 ไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนะครับ การแยกตัวประกอบก็คือการแยกจำนวนที่ การแยกตัวประกอบก็คือการแยก จำนวนนับออกมาให้เป็นตัวประกอบเฉพาะนั่นเองนะครับ ก็ทำยังไงถึงจะถูกครับข้อนี้ 12 เท่ากับ2คูณ6ก็แยกออกมาอีกครับ 6 เกิดจาก2คูณ3อย่างนี้ถึงจะถูกนะครับ2คูณ2เป็น4 4คูณ3เป็น12แบบนี้ถึงจะถูกนะครับ ข้อต่อไปข้อที่2ถูกหรือผิดครับ ผิดครับ ผิดเพราะอะไรครับ ผิดเพราะ 1 ไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนั่นเองครับ ที่ถูกต้องก็คือ ต้องแค่นี้ครับ2คูณ2เป็น4 4คูณ7ได้28ที่ถูกต้องก็คือ2คูณ2คูณ7นั่นเองครับ ข้อนี้ถูกไหมครับ ข้อนี้ทั้งหมด 2 2 2 ก็เป็น 3 ก็เป็น 7 ก็เป็น คูณกันได้ 42ไหมครับ2คูณ3เป็น6 42เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกครับ ต่อไป 87 เกิดจาก3คูณ29จริงไหมครับ 87 เกิดจาก3คูณ29จริงครับ3ก็เป็นจำนวนเฉพาะ29ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เผื่อใครยังจำไม่ได้นะครับ ไหมครับ ตารางนี้พี่ใช้จนคุ้มเลยนะครับ ใช้ทุกคลิปเลย29เป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้น อันนี้แยกถูกไหมครับ3คูณ29ได้87ใช่ครับ ข้อนี้แยกถูกนั่นเองครับ ข้อต่อไป135เกิดจาก3คูณ3คูณ3คูณ5 3ใช่3ใช่3ใช่5ใช่ ทีนี้เราก็มาลองพิสูจน์กันดูว่า9คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ27คูณ5 3คูณ3เป็น9 9คูณ3เป็น27 27คูณ5 5 7 35ใส่5ทด3 5 2 10ตัวที่3เป็น13135ครับเพราะฉะนั้นถูกไหมครับข้อนี้ถูกครับ ต่อไป 180 ดูก่อนนะครับว่าใช่ตัวประกอบเฉพาะทั้งหมดไหม อันนี้ใช่ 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 อันนี้ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบผิดครับ แล้วที่ถูกคือยังไงครับ ที่ถูกคือยังไง ตัวนี้ก็ต้องแยกออกมาเป็น3คูณ3นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นที่ถูกคือ2คูณ2คูณ5คูณ3คูณ3ครับ ถึงจะถูกนะครับ ต่อไป 182 เกิดจาก2คูณ91 2 ใช่ไหมครับ 2 ใช่ 91 ใช่ตัวประกอบเฉพาะไหม ไม่รู้จำไม่ได้ ย้อนกลับไปดูครับ 91 ใช่ไหมครับ 91 ไม่ใช่ครับ เห็นไหมครับ 91 ไม่ใช่ 91 ไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะครับ แล้วมันจะมีอะไรมาหาร 91 ได้ล่ะครับ 91 <coughs> ติ๊กตอก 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 อะไรหาร 91 ได้ครับ 7 7 กับ 13ไงครับ ใช่ไหม ลองดู 91 หารด้วย 7 7 1 7 9 7 เหลือ 2 ชัก 1 ลงมา 7 3 21 นะครับ เกิดจาก 13 คูณ 7 ครับ ได้ 91 เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดไหมครับ ผิด 91 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ข้อนี้ผิดแยกใหม่เป็น 2 คูณ เมื่อกี้เราหาแล้วว่าเกิดจาก 7 คูณด้วย 13 ใช่ไหมครับ 7 ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว 13 ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว 2 ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ครับ 2 คูณ 7 คูณ 13 ครับ ข้อต่อไป ข้อ 2 ใหญ่แล้วนะครับ แสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยใช้การคูณ ใครยังจำวิธีแยกตัวประกอบได้บ้างครับ ใครยังจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปพี่นะครับ พี่สอนทำยังไงครับ เวลาแยกตัวประกอบ ทำเป็นรูปต้นไม้ใช่ไหมครับ แยกออกมาเลย 18 เกิดจาก 2 คูณด้วย 9 2 ใช่แล้ว 9 เกิดจาก 3 9 ยังไม่ใช่ก็แยกต่อ 9 เกิดจาก 3 คูณ 3 3 ใช่แล้ว 3 ใช่ เพราะฉะนั้น 18 ก็คือ 3 คูณ 3 คูณ 2 นั่นเองครับ แยกเสร็จแล้วลองคูณกลับดูด้วยครับ เพื่อเช็คคำตอบ 3 คูณ 3 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 อาจถูกคำตอบ เพราะฉะนั้น 3คูณ3คูณ2ได้18ครับต่อไป26แยกตัวประกอบออกมาเกิดจาก2คูณ13ใช่ไหมครับ2ก็ใช่แล้ว13ก็ใช่แล้วเพราะฉะนั้นตอบ2คูณ13นั่นเอง ข้อต่อไปครับ32ถ้าใครดูคลิปพี่เนี่ยถ้าใครจำได้เนี่ย32มันเกิดจาก ยังไงครับ มันเกิดจาก2คูณกัน5ตัวนั่นเอง ใช่ไหมครับถ้าใครจำได้นะครับแต่ใครจำไม่ได้ดูนี่นะครับ32เกิดจาก8คูณ4ถูกไหมครับ4ก็ยังไม่เป็นก็คือ4เกิดจาก2คูณ2ใช่2ใช่8เกิดจาก2คูณ4ใช่ไหมครับ4ยังไม่ใช่4ก็เกิดจาก2คูณ2ครับ เพราะฉะนั้นมี2กี่ตัวครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 32เกิดจาก2คูณกัน5ตัวนั่นเองครับ โอเค ต่อไป42ครับ เกิดจาก7คูณ6 7ใช่แล้ว6ยังไม่ใช่6เกิดจาก2คูณ3เพราะฉะนั้น2ใช่3ใช่7ใช่เพราะฉะนั้น42แยกตัวประกอบออกมาเป็น2คูณ3คูณ7ครับ88ข้อต่อไป88เกิดจาก11คูณ8 8เกิดจาก2คูณ4 4เกิดจาก2คูณ2 2คูณ2คูณ2คูณ11นั่นเอง2คูณ2คูณ2คูณ11ครับ124 124เอาอะไรใช้อะไรก็ได้นะครับจะแยกยังไงก็ได้จะเอาตัวไหนคูณตัวไหนก่อนก็ได้ครับเพราะท้ายที่สุดแล้วคำตอบออกมามันก็ตรงกันแน่นอนพี่จะใช้2ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นจำนวนคู่2หาร124ได้62ถูกไหมครับ2คูณ2เป็น4 6คูณ2เป็น12 2ใช้แล้ว62ก็เป็นเลขคู่อีกก็ใช้2ครับ2หาร62ได้31 31เป็นจำนวนเฉพาะแล้วใครจำไม่ได้นะครับดู31นะครับเป็นจำนวนเฉพาะแล้วครับ31เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้น ข้อนี้แยกตัวประกอบออกมาได้31คูณ2คูณ2นั่นเองครับ ข้อต่อไป แสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยใช้การหาร ทำยังไงครับโดยใช้การหาร ก็ ตั้งหาร ครับ 20 เอาตัวประกอบเฉพาะมาหารนะครับ20เลขคู่ก็คือ2หาร20ได้10จับหารต่อครับ2หาร10ได้5ต้องหารต่อไหมครับไม่ต้องแล้วครับเพราะว่า นี่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนี่ก็เป็นจำนวนเฉพาะนี่ก็เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ข้อ1ตอบ2คูณ2คูณ5นั่นเองครับ ต่อไป48ครับ หาตัวประกอบโดยใช้การหารก็ตัวแรกก่อนเลยง่ายๆครับ2ครับเพราะมันเป็นเลขคู่นั่นเอง ได้24ใช่ไหมครับ ก็2ต่อ2หาร24ได้12ครับ ก็ใช้2หารต่อได้6ครับ ก็ใช้2หารต่อ2หาร6ได้3เพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบ2คูณ2คูณ2คูณ2 4ตัวแล้วก็คูณด้วย3นะครับ ได้48 16 38โอเคถูกครับ ข้อต่อไป56เหมือนเดิมครับใช้2หาร56ได้28 2หาร28ได้14 2หาร14ได้7ครับ ตอบ2คูณ2คูณ2คูณ7ครับ ใครยังไม่เก่งเรื่องหารสั้นนะครับไปฝึกทำได้นะครับ ฝึกหารได้ครับ สมมุติโจทย์เอาเองก็ได้นะครับไม่ต้องเอาตามนี้ไปฝึกหารสั้น ลองใช้กับโจทย์อื่นดู ทำให้คล่องๆนะครับ ต่อไป63ครับ <coughs> มันเป็นเลขคี่ ใช้2ไม่ได้แน่นอนต้องใช้อะไรครับ ใช้3ครับ3 2 6 3 1 3ใช่ไหมครับ21 3หารได้ไหมครับได้อีกครับก็3 3อะไรได้21ครับ3 7 21เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ3คูณ3คูณ7ได้63ครับ ต่อไป 75 ลงท้ายด้วย 5 แน่นอนครับ ไม่ 5 หารได้หมด ลงท้ายด้วย 5 กับลงท้ายด้วย 0 พี่เคยสอนไปแล้ว 5 หาร 75 ได้อะไรครับ 5 1 5 เหลือเศษ 2 5 5 25 ใช่ไหมครับ ต่อไป 15 ใช้อะไรหาร 15 ครับ ก็ 5 เหมือนกันครับ 5 หาร 15 ได้ 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 5 คูณ 5 คูณ 3 ครับ แยกตัวประกอบออกมาแล้วได้ตามนี้ ต่อไป 102 102 102 2 หาร 102 ได้ 5 2 คูณ 5 ได้ 10 ลงตัวพอดี 2 หาร 2 ได้ 1ใช้ 2 หารต่อไม่ได้แล้ว เพราะมันเป็นจำนวนคู่ 17 ดูครับ 5 บวก 1 เป็น 6 ใช่ไหมครับ แสดงว่า 3 หารลงตัวใช่ไหม3 หาร 6 ลงตัว เพราะฉะนั้นใช้ 3 หารได้ครับ 3 หาร 5 ได้ 1 เหลือเศษ 2 3 7 21 จบแล้วครับ เพราะว่า 17 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ 102 แยกตัวประกอบออกมาเป็น2คูณ3คูณ7ครับ เอ้ย2คูณ3คูณ17ถ้าพี่พลาดตรงไหนพี่ขอโทษด้วยละกันพอดีแบบบางทีแบบนะตัวเลขบางทีมันก็พลาดกันบ้าง คลิปไหนพี่สอนผิดแย้งได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับน้องโอเค2คูณ3คูณ17นะครับ ได้102โอเคข้อต่อไป147 147 2ไม่ได้แน่นอน 3ได้ไหม3ได้เพราะอะไรเพราะ1บวก4บวก7ได้เท่าไหร่ครับ1บวก4เป็น5 5บวก7เป็น12 3หาร10 3หาร12ได้เพราะฉะนั้น3หาร147ได้แน่นอนลงตัว3 4 12ใช่ไหมครับ3คูณ4ได้12 14ลบ12เหลือเศษ2 3คูณ9ได้27นะโอ้49ก็เกิดจาก7คูณ7นั่นเอง7หาร49ได้7เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ3คูณ7แยกตัวประกอบมาเป็น3คูณ7แล้วก็คูณ7ครับข้อต่อไป156ครับ156 2หารเลยเพราะเป็นเลขคู่2 7 14เหลือเศษ1 15ลบ14เหลือเศษ1 2คูณ8ได้16 ต่อไปก็เป็นเลขคู่ก็2หารต่อ2 3 6เหลือเศษ1 7ลบ6 2คูณ3ได้6 7ลบ6เหลือ1 2คูณ9ได้18แม่อะไรอีกครับ3ครับ3 1 3 3 3 9เสร็จแล้ว13เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้แยกตัวประกอบได้2คูณ2คูณ3คูณ13นั่นเองครับ ข้อต่อไป ข้อ4ใหญ่ครับ เขียนจำนวนนับที่กำหนดในรูป การแยกตัวประกอบเขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้กำหนดมาว่าให้ใช้วิธีอะไรนะครับเขาให้เราแยกเฉยๆนะครับเราก็ใช้วิธีนี้เลยพี่เคยบอกแล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือทำเป็นต้นไม้นั่นเองใครจะใช้หารสั้นแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่พี่ชอบเป็นต้นไม้นะครับ72เกิดจาก8คูณ8คูณ9นะครับ8เกิดจาก2คูณ2คูณ2นะครับ9เกิดจาก3คูณ3เพราะฉะนั้น น้องคงคล่องแล้วพี่จะไปเร็วๆเลยนะครับ เกิดจาก2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ3นั่นเองครับ นะครับพวกนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ หมดเลย นะครับ ต่อไป171 171พี่เคยสอนแล้วนะครับเช็ค ตัวนี้2หารไม่ได้แน่นอน17 1บวก7บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ7บวก1เป็น8บวก1เป็น9แสดงว่า3หารลงตัวเพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบออกมามี3แน่นอน นะครับ3หาร171ได้เท่าไหร่ครับ171หารด้วย3 3 5 15 7 5เหลือ2ชัก1ลงมา3 7 21ได้57ได้ต่อไหมครับ ได้ต่อครับ3หาร57ได้ หาร3 3 1 3 5ลบ3เหลือ2ชัก7ลงมา3 9 27เกิดจาก19คูณ3ได้57ครับ เป็นตัวประกอบเฉพาะทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้น171เกิดจาก19คูณ3คูณ3นั่นเองครับ โอเค ครับไม่ยากเลยนะครับน้องข้อต่อไป192 192นะครับ192 2 192เป็นจำนวนคู่เพราะฉะนั้นมี2เป็นตัวประกอบแน่นอน192หาร2ได้เท่าไหร่ครับ 2 9 18 9ลบ8เหลือ1 1 2ลงมา2 6 12ก็คือ96ใช่ไหมครับ96คูณ2ได้192 96เกิดจาก อะไรคูณกันได้96ครับ12คูณ8นั่นเอง8เกิดจากอะไรครับ2คูณ2คูณ2 12เกิดจากอะไรครับ2คูณ2คูณ3ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ2คูณ2เป็น4 4คูณ3เป็น12นะครับใครแยกบ่อยๆก็จะจำได้นะครับ นี่ เพราะฉะนั้น1 2มี2กี่ตัวครับ2 3 4 5 6 2 6ตัวครับ1 2 3 4 5 6ตัว1 2 3 4 5 6แล้วมีอะไรครับ ก็มี3ใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรอีกไม่มีแล้วก็คูณ3 2 6ตัวคูณแล้วก็คูณด้วย3 2 6ตัวคูณกัน2 6ตัว2 6เลข2นะครับ คูณกัน6ตัว ได้64นั่นเองครับ 2คูณกัน5ตัวได้เท่าไหร่ครับ จำไว้เลยนะครับเนาะครับ เลขฐาน2 2คูณกัน1ตัว ได้2 2คูณกัน2ตัว4 2คูณกัน3ตัว8 2คูณกัน4ตัว16 2คูณกัน5ตัว32 2คูณกัน6ตัว64 2คูณกัน7ตัว128 2คูณกัน8ตัว2 5 6 128นะครับไปเรื่อยๆครับเลขฐาน2นะครับ64คูณ3ได้192จริงไหมเช็คคำตอบครับ4 32ใส่2ลด1 6 38ตัว1เป็น19ได้192ถูกครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เราแยกตัวประกอบถูกแล้วนะครับ โอเคข้อต่อไป 104 104 เกิดจาก 2 คูณด้วย 52 52 เกิดจาก 2 คูณด้วย 26 26 เกิดจาก 2 คูณด้วย 13 เท่ากับ 2 คูณกัน 3 ตัวเมื่อกี้เลขฐาน 2 2 คูณกัน 3 ตัวได้เท่าไหร่ครับ 8 เห็นไหมครับ แสดงว่า 13 คูณ 8 ได้ 104 จริงไหม13 คูณ 8 ได้ 104 จริงไหม ลองดูนะครับ 8 3 24 ใส่ 4 ทด 2 8 1 8 ทด 2 เป็น 10 แสดงว่าจริงครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้แยกตัวประกอบได้เป็น 13 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 นั่นเองครับ ข้อต่อไป 168 มี 2 เป็นส่วนประกอบแน่นอน 168 2 8 16 2 4 8 4 2 8 8 2 16 84 เกิดจาก 12 คูณ 7 12 เกิดจาก 2 คูณ 2 คูณ 3 เพราะฉะนั้น 168 แยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณกัน 3 ตัว 2 คูณ 2 คูณ 2 แล้วก็คูณ 3 คูณ 7 คูณ 3 คูณ 7 จริงไหมครับ อันนี้คูณกันได้ 8 อันนี้คูณกันได้ 21 21 คูณ 8 8 1 8 8 2 16 จริงครับ เพราะฉะนั้นนี่แยกตัวประกอบถูกแล้ว 168 ข้อต่อไปครับ อ่ะ หมดแล้ว เห็นไหมครับ เรื่องการแยกตัวประกอบไม่ยากเลยนะครับ ใครที่ยังไม่คล่องเรื่องไหนครับ ไปฝึกทำเพิ่มนะครับ ทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวน้องก็จะคล่องเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แบบฝึกหัด 1.5 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ก็คลิปต่อไปเจอกันแบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ